สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหลายเมนูกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาแบบเร่งด่วนเลยนะคะ คือไม่ต้องใช้เวลาหมักนั่นเองค่ะ เริ่มจากเอาปีกไก่ที่เราซื้อมาค่ะ มากรีดช่องตรงกลางมันนี้นะคะ เพื่อทำให้เวลาเราหมักเครื่องปรุงอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเข้าซึมถึงเนื้อในดี แล้วก็เวลาทอดข้างในกับข้างนอกมันก็จะสุกเสมอกันนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันทุกชิ้นเลยค่ะ พอมันครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็จะใส่แค่รสดีครึ่งช้อนพูนหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้เลยเครื่องปรุงของเรานะคะ แล้วก็คลุกให้รสดีมันละลายค่ะ ให้ เครื่องปรุงของเราซึมเข้าเนื้อสักหน่อยนะคะ จ้า พอคนให้ทุกอย่างละลายแล้วเราก็ จะไปตั้งเตาตั้งน้ำมันรอกันเลยจ้า นี่นะคะ เปิดเตามาแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใช้น้ำมันประมาณนี้นะคะ พอให้มันท่วมไก่ค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนมาเราก็ใส่ปีกไก่ไปเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะรอจนกว่าเราคิดว่ามันเหลืองแล้วหรือทิ้งไว้ระยะห่างสักพักนึงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คดูเนาะว่ามันเหลืองหรือยังอะไรอย่างนี้ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้นานก็กลัวมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ เริ่มแรกนี้เราจะใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวข้างในมันไม่สุกค่ะ แล้วเราก็เริ่มพลิกดู อ่า แบบนี้ก็โอเคค่ะ พลิกด้านได้แล้ว บางอันก็ยังไม่เหลืองนะคะ คอยดูเป็นระยะระยะค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ สีก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วค่ะ คีบออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนชาวบ้านจะสุก ทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ อ่า พอมันเหลืองและได้ที่แล้วนะจ๊ะ เราคิดว่าโอเคระดับนี้แหละ เราโอเคที่สีตรงนี้แล้ว เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เอ้ย ปิดเตาค่ะ ขอโทษที ลืมไปว่าตัวเองไม่มีแก๊สนานแล้วนะจ๊ะ อ่า คีบใส่ตะแกรง แล้วก็เอาไปพักให้สะเด็ดน้ำมันมันสะเด็ดนะคะ พอทิ้งได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็มาจัดใส่จานกันเลยจ้า นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของปีกไก่ทอดน้ำปลาแบบเร่งด่วนของเรานะคะ ก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะที่สำหรับการติดตามทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ